นิสิตปริญญาเอก พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาพุทธจิตวิทยา อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆน้องๆที่ให้ความสนใจในพระพุทธศาสนา นะคะ ดิฉัน มีแรงจูงใจหรือว่ามีจุดประสงค์ที่จะเข้ามาเรียน พุทธจิตวิทยาก็เพราะว่า เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ดิฉันได้ไป ปฏิบัติธรรมหรือว่าเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมพุทธศาสนาแบบมหายานที่มีองค์ดาลัยลามะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบตนะคะซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของพุทธศาสนาแบบมหายาน ที่ธรรมศาลาหรือที่เราเรียกกันว่าดารัมซาลาที่ประเทศอินเดียนะคะ การที่ดิฉันได้เข้าไป อบรม คอร์สนี้ทำให้ดิฉันได้รู้จักเพื่อนต่างชาติหลายๆหลายๆชาติอย่างเช่นชาวรัสเซียชาวอิตาลีชาว เนปาลหรือว่าชาวอเมริกันเองก็ตามให้ความสนใจในพระพุทธศาสนา ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นชาวรัสเซียนที่ถามดิฉันว่า คุณทราบหรือไม่ว่าพุทธศาสนาของคุณมีหลักการหรือวิธีมือหรือมีวิธีการสอนอย่างไรที่ทำให้คนให้มนุษย์เนี่ยมีการบริหารจัดการสมองของตัวเองทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ ซึ่งณตอนนั้นดิฉันตอบไม่ได้แต่รู้แต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพุทธศาสนาเป็นชาวพุทธนะคะ หลังจากนั้น ดิฉันก็ได้รู้จักกับท่านพระอาจารย์พระครูปลัดสรวิทย์อภิปุญโญหัวหน้าภาควิชาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวที่คณะครุศาสตร์ของมหาจุฬาได้เชิญชวนดิฉันให้มา เรียนปริญญาโทที่คณะพุทธศาสตร์ที่คณะ ครุศาสตร์นะคะหลังจากนั้นดิฉันได้จบ ปริญญาโทที่คณะครุศาสตร์ในสาขาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว หลังจากที่ดิฉันจบ แล้วก็ในระหว่างที่เรียนนั้นน่ะดิฉันได้รู้จักกับท่านอาจารย์ดร.สมโภชศรีวิจิตรวรกุลท่านได้ให้ความรู้ แก่ดิฉันในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะและท่านก็ได้เชิญชวนให้ดิฉันมาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์ หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาพุทธจิตวิทยา ซึ่งดิฉันได้มาเรียนในขณะนี้เป็น ปีที่2แล้วนะคะ จากการเรียนตรงนี้ทำให้ดิฉันทราบว่าการสอนของเราเนี่ยเป็นการนำหลักการทางจิตวิทยาทางตะวันตกมาบูรณาการกับพุทธศาสตร์ หรือว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จนทำให้ดิฉันเริ่มเข้าใจ ว่าการบริหารจัดการตัวเอง หรือการพัฒนาตัวเองเพื่อให้อยู่รอดในสังคม เพื่อให้มีการดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคม และมีวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้ปัญญานั้นเป็นอย่างไร จึงอยากใคร่ที่จะเรียนเพื่อนๆเสนอแนะเพื่อนๆให้เข้ามาสนใจในวิชาพุทธศาสนานี้นะคะ
Audio Jungle.